ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมา ผสม มูสลี่กันนะ เทมูสลี่ ลงไป มูสลี่ที่ดีต้องมีนม ด้วยครับ ตัดออกตรงนี้เลย ตรงนี้นะ เทนมลงไป ในมูสลี่ ยังไม่พอ นี่เลย น้ำผึ้ง 100% เติม น้ำผึ้ง ลงไป ว้าวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ